เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox Map Obito Piece นะครับผมซึ่ง เป็นแมป One Piece นะครับผมที่ถูกสร้างโดยผู้พัฒนาคนเดียวกันกับ ซากุระพีชนะซึ่งคุณผู้ชมก็น่าจะรู้กันว่าแมปซากุระพีชได้โดนแฮ็กกลุ่ม Roblox ไปนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นแมปใหม่นะของผู้สร้างนะก็จะเรียกว่าเป็นซากุระพีชภาค2ก็ไม่ผิดนะ เดี๋ยวผม พามาสอนเล่นสอนฟาร์มอะไรรีวิวแมปสักหน่อยนะคุณผู้ชมนะเข้ามาในเกมแล้วนะเราก็มาเกิดเกาะแรกนะคุณผู้ชม อันนี้เป็น bandit โดนใช่ไหมก็ตีไปเลย ซึ่งบอกเลยว่ามันก็ฟาร์มง่ายอยู่นะเพราะว่า มันไม่ต้องรับ quest นั้นเราก็ตีแบบรัวๆได้เลยนะเวลก็ขึ้นแบบปู๊ดๆเลยคุณผู้ชม ตอนนี้ครับเวลตันอยู่ที่นะ25,000นะแล้วก็เงินน่าจะตันอยู่ที่1,000 ล้านนะก็ gem นะน่าจะตันอยู่3 ล้านแหละนะ แล้วก็ฮะเมนูมาดูกันทางด้านเมนู อันนี้เป็นโค้ดนะผมโค้ดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นี้นะไม่รู้ว่ามีหรือยังถ้ามีแล้วเดี๋ยวผมทิ้งไว้นะไปใส่กันได้อันนี้ระบบ trade อ่ะอันนี้ระบบ reward นะ เหมือนเราต้องเข้ากลุ่มก่อนนะเนี่ย Obito EXE อันนี้ shop ครับผม shop game pass นะอันนี้ stat ทั่วๆไปแล้วก็ Inventory นะมีตอนนี้มี3หมวดหมู่นะ Accessory แล้วก็ item แล้วก็ซอสนะผู้ชม ก็ที่ผมบอกจะมาแนะนำวิธีการฟาร์มนะก็อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมขอเอาไอ้ หนอนนี่ออกก่อนโอเค วิธีการฟาร์มนะผู้ชมก็ ผมแนะนำนะให้ใช้นะ ผลแมกมาในการฟาร์มนะตรงนี้เป็นจุดสุ่มผลนะผู้ชมนะใช้เงิน50,000นะสุ่มไปเลยโอ้ เห็นไหมแมกมาฟาร์มไม่ยากเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มไม่ยากหาไม่ยากนะ แล้วก็อีกผลหนึ่งก็คือผลไฟเดี๋ยวผมรีวิวผลในนี่ก่อนแมกมา ผลแมกมานี่เดี๋ยว keep ไปก่อนแล้วกัน keep ได้แบบหลายผลไหม เดี๋ยว keep ได้เยอะอยู่นะ QZ นะผมเป็นการเฮ้ย รู้แล้วทำไมบอกฟาร์มดี เหมือนจะเป็นคลื่นแมกมาหรือเปล่าเนี่ยเหมือนแบบคลื่นสึนามิแต่เปลี่ยนจาก น้ำเป็นแมกมาใช่ไหม โอ้แล้ว cooldown นานด้วยนะ QX ปล่อยแมกมาออกไปก็ skill C เป็นการเปิดบ่อแมกมาคุณผู้ชมแต่ดู skill Z ใหม่ดิ เห็นไหม มันเป็นคลื่นเว้ย ถึงว่าราคาดีกิวใหญ่ดีคุณผู้ชมกว้างดีผมลองรีวิวผลไฟด้วยกันเห็นบอกว่าผลไฟก็โหดไม่แพ้กันนะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม บาเรียอ๋อนี่ไงเฟรม กินเลยกินเข้าไปเลยเดี๋ยวรีตัว ผลเต็มตัวเลยคุณผู้ชม ขนไฟนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่ามีกี่ skill นะ skill Z ครับ อุ้ย เฮ้ยเท่เฮ้ยอันนี้เท่ เอาใหม่ดิ skill Z ครับ เออมีการระเบิดไฟไปข้างหน้าเหรอนึกว่าจะโดนแบบมอนโดยตรงนะ อ๋อมันจะปล่อยคลื่นไฟออกไปแหละ skill X ครับ นะ โอ้ ม่านเพลิงเหรอคืออะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ skill สวยขนไฟนะ skill C ครับผมมีไหม โอ้ย จักรพรรดิเพลิงโอ้โห skill โคตรเวอร์แต่ว่าคุณผู้ชมครับเกมนี้ถ้าคุณผู้ชมไม่อัพ stat แบบ อย่างน้อยสักหนึ่ง stat เนี่ยมันจะไม่มี damage อะไรเลยนะคุณผู้ชมนะเออนอกจากหมัด หมัดนี้เริ่มต้นมาตีได้เลยนะ ก็ skill V มีไหม ไม่มีว่ะคือแต่ชอบเอาใหม่ดิจักรพรรดิเพลิงใหม่ดิ โอ้กูดาวนานอยู่นะนี่ มาแล้วมาแล้ว โทรศัพท์นี่น่าจะ lag หรือเปล่าเนี่ยเออก็วิธีฟาร์มนะคุณผู้ชมนะ ไม่รู้ว่าต้องเวลเท่าไหร่แหละแต่ว่าแนะนำเกาะฟาร์มเป็นเกาะ Minecraft นะเป็นเกาะที่ ได้ EXP เยอะมากๆนะเยอะที่สุดเลยเดี๋ยวไปดูดิมันมีอะไร นี่ตรงนี้ สตีฟเหรอ โหเดี๋ยว
Who are you?
I am Steve. Okay.
มันเป็นสตีฟเวอร์ชั่นแบบหนังอ่ะคุณผู้ชมดูด้วยเอาดิ ที่มันแบบ I am Steve อ่ะเคยดูปะ เออเป็นมีมมันเต็มเลยนะเนี่ยไอตัวเนี้ย ก็ตรงนั้นเป็นเกาะเห็ดเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้อะไรเนี่ยอ๋อซีสบาว เอ็งว่าอะไร เกาะเห็ดก็น่าจะมีแต่เห็ดนั่นแหละไม่น่าจะมีของซื้ออะไรหรอกนะ เออก็มีแค่มอนเห็ดอะ mushroom Hell mushroom demon อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกเลย ก็เซสปาว เว้ยแล้วเกาะอะไรทำไมมี ให้เช่าพื้นที่โฆษณาเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวสามารถแบบโฆษณาใครสนใจเกมนี้ก็ นะ ทัก Discord มาได้ <laughs> เกาะนี้น่าจะเอาไว้ทำอะไร spawn บอสอ๋อน่าจะมีบอส Cameraman นะ เออหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะเหมือนแบบ รุ่งซีนะ บอส Cameraman เฮ้ยเดี๋ยวอะไรนะเกาะเซเว่นเหรอ ไม่น่าสนใจแล้วคุณผู้ชม มีเกาะเซเว่นเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเกาะเซเว่นมัน มีอะไรนะ ด้านในครับมีอะไรเนี่ย 7-Eleven Store แล้วมีเฮ้ยเดี๋ยวนะ All member point โอ้เข้าใจแล้วคุณผู้ชม ตอนนั้นผมมาซื้อ ถ้าเรามาซื้ออะไรก็ตามในนี้แล้วมันจะได้ค่า point ไปเป็น All member เดี๋ยวนะ เฮ้ยชอบ เฮ้ยเหมือนแบบตรงตามความจริงเลยนะ All member อะ เนี่ยอ๋อของพวกนี้ ต้องใช้อะไร 200,000 All member อันนี้ 10,000 โอ้โหสุดยอด โคตรสร้างสรรค์นะเฮ้ยมีค้อนด้วยมีหมวกโอ้โห โคตรจะสุดยอด โอ้โหนี่ 25,000 all member เฮ้ย อันนี้อ๋อผม all member ครบแล้วใช่ไหมเลยซื้อได้หมวกฟางใช่ไหม อ๋อหมวกฟางแบบ uncommon <laughs> ชอบมากมี all member ด้วยคุณผู้ชมนี่ ยิ่งซื้อของราคาแพงนะมันก็จะยิ่งได้ all member ที่แบบสูงขึ้นนะ เออชอบระบบนี้แบบ มาซื้ออย่างเดียวนี่ก็คือ มาซื้ออย่างเดียวเนี่ย ได้ all member เลยถือว่าดีนะคุณผู้ชมนะดีกว่าแบบซื้อแล้วไม่ได้อะไรเลยนะ ดีเลยนี่อะไร Buy KJ 200,000 gem แล้วก็อะไรเนี่ย200 Red Off Red Off น่าจะอาจจะการซื้ออีกแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะต้องใช้ gem ไหม มี gem ไหม เหมือนจะต้องไม่ใช้ gem นะ ออฟเลสไม่มีขายว่ะ เออ ไม่มีนะคุณผู้ชม เออแล้วตรงนั้นเกาะอีเวนต์ เกาะอีเวนต์ตอนนี้ครับเหมือนจะเป็นอีเวนต์ของซิดนะซิดคาเกโน่นะ นี่ผมเอาดาบให้ดูเดี๋ยวรีวิวเลยนะเดี๋ยวค่อยมาสอนหาคลิปต่อๆไปนะ นี่ ที่ซื้อมันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ by ซิดคาเกโน่นะไม่รู้ใช้อะไรบ้างนะเพราะว่าผมซื้อไปแล้ว นี่ตรงนี้เป็น มอนนะเออเนี่ยผมรีวิวไอ้ขี้รัวด้วย ก๊อตขี้รัวนะเป็นหมัดขี้รัวนะคุณผู้ชม ดูนะดู skill มันนะ skill Z ครับ เนี่ย มันจะเป็นการ warp ไปหาแบบศัตรูที่ใกล้ที่สุดนะแล้วเราก็จะได้หัวใจของมันมาคุณผู้ชม แล้วถามว่าหัวใจมันทำอะไรได้นะดูนี่นะผมทำการคลิกที่หน้าจอฮะ มันจะเป็นการทำ damage ใส่นะ เออ เฮ้ยเหมือนไม่ใช่ damage แล้วอะถ้าจะขนาดนี้ เออคลิกเยอะๆคุณผู้ชมนะถ้าคลิกครั้งเดียวตายก็คือมันอาจจะเป็นเพราะ damage มันแรงอยู่แล้วอะนะ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับแบบนี้นะจะเรียกว่าเป็นซากุระพีชภาค2ก็ได้นะคุณผู้ชมก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ